เขาไฟอ็อบซิเดียนปะทุ ช่วยด้วย ภูเขาไฟอ็อบซิเดียนปะทุแล้ว อ้าย ช่วยด้วย ภูเขาไฟอ็อบซิเดียนปะทุแล้ว ทำไงดี ภูเขาไฟอ็อบซิเดียนปะทุ ภูเขาไฟ ในเกมไมน์คราฟนะ ภูเขาไฟที่ผมสร้างขึ้นมานะ ภูเขาไฟอ็อบซิเดียนนี่เอง ช่วยด้วย หนีไปที่ภูเขาไฟสงบก่อน ภูเขาไฟสงบก็อยู่ใกล้ๆกันเลย โอ้ย มองไม่เห็นภูเขาไฟสงบแล้ว อยู่นี่ อยู่นี่ นี่สถานที่ใหม่ของภูเขาไฟสงบก็คือตรงนี้นั่นเอง ว้าว โว้ นี่ภูเขาไฟสงบไม่ได้ปะทุนะ แต่ หมายถึงภูเขาตรงนี้นี่ ภูเขาเพชร เอ้ย ภูเขาอ็อบซิเดียนปะทุ ภูเขาอ็อบซิเดียนปะทุ อ้าย อ้าย จัดเป็นภูเขาไฟที่โอกาสปะทุสูงนะ อ็อบซิเดียน ปะทุแล้ว ลาวาไหล มา ลาวาไหลจะโดนต้นไม้แล้ว ต้นไม้ก็จะพังทลายแน่นอน ต้นไม้หาย เรียบร้อย ลาก่อนต้นไม้ เราจะเป็นป่า เกิดไฟป่าเกิดขึ้น เพราะภูเขาลูกนี้ โอ้โห ภูเขาไฟสงบนี่ปะทุ โอ้ย มองไม่เห็น นี่ภูเขาไฟเพชรนะ ยังสร้างไม่เสร็จ ยังสร้างไม่เสร็จนะ ภูเขาไฟเพชร จัดให้เป็นภูเขาไฟที่สูงที่สุดในเกมไมน์คราฟนะ ด้วยความสูงที่วัดมานะ จากข้างบนสุดของยอดไม่รวมไอ้ไม้กั้นนี่นะ ไม่รวมไม้กั้นนะ ความสูงสุดของยอดอยู่ที่ 170 เมตร ภูเขาไดมอนด์เป็นภูเขาสูงสุดในไมน์คราฟนะ โอ้ โอ้โห ดอกทานตะวันนี่หว่า ภูเขาไฟนี่ปะทุแล้ว เอ้า ลูกวัวตาย อ้าย วัว อ้าว วัวตาย เมื่อกี้หมูเกือบตาย ภูเขาไฟ รู้สึกว่าภูเขาไฟนี้เริ่มมีแมกมาตามจุดต่างๆแล้ว ตายแล้ว ภูเขาไฟนี้โอกาสดับก็น้อยอยู่เหมือนกันนะ โอ้ ควันท่วมเลยทีเดียว ควันจากภูเขาไฟท่วม ควันท่วม โอ้ ภูเขาไฟลูกนี้ ปะทุได้อย่างหนักมาก ไอ้ภูเขาไฟอ็อบซิเดียน แพะระวัง เอาแพะ เอ้ย แพะ เอา แพะตาย แพะตายเพราะภูเขาไฟ เอา รู้สึกฝนจะหยุดตกแล้ว นี่ภูเขาเพชรก็รู้สึกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นแล้วนะ หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ภูเขาเพชร นี่ก็สูงสุดในไมน์คราฟนะ แต่ยังไม่เสร็จก็เลยภูเขาสูงสุดในไมน์คราฟยังเป็นภูเขาสงบอยู่นะ นี่คือภูเขาสูงสุดใน Minecraft ก็คือภูเขาไฟสงบ แต่ว่าจริงๆแล้วมีภูเขาหนึ่งที่สูงกว่าภูเขาไฟสงบก็เป็นเพชรนั่นแหละนะ แต่ยังสร้างไม่เสร็จก็เลยภูเขาไฟนี้ยังสูงสุดใน Minecraft นะอยู่ที่120 เมตรนะแต่ภูเขาไฟเพชรความสูงอยู่ที่170 เมตร ป้ายก็อ่านไม่ออกตอนกลางคืนภูเขาไฟสงบความสูงจากระดับน้ำทะเล120 เมตร ห้ามปีนเพราะไม่มีที่ปีน โอ้ ตรงนี้สามารถนอนดูภูเขาไฟสงบได้เพราะว่ามันดับ แล้วเมื่อตอนนั้นยังมีลาวาอยู่เลยแต่ตอนนี้ดับของจริงแล้วก็ ภูเขาไฟนี้ไม่ได้ปะทุนานมาก นี่ดับของจริงแล้วมีแต่น้ำนะดับของจริงเลย จมน้ำ น้ำกำลังเดือดน้ำเป็นน้ำร้อนนะจากภูเขาไฟลูกนี้ ใครจะเอาชีวิตรอดในภูเขาไฟลูกนี้ก็ทำได้นะแต่จะทำยาก กว่านะ ทำยากมากนะถ้าภูเขาไฟเพชรนี้จะทำยากกว่านี้เพราะว่าสูงมาก สูงชันมาก โอ เค เรียกได้ว่าเป็นภูเขาไฟที่ปะทุแรงที่สุดในเกม Minecraft ก็ว่าได้นะภูเขา Obsidian นี้ ตาม set day ก่อนโอเค ภูเขา Obsidian นี่ก็ปะทุหนักจังเลยเนี่ย ตอนนี้ไม่มีวี่แววว่าภูเขาไฟ Obsidian นี้จะหยุดปะทุเลยนะ ปะทุหนักมากภูเขานี่เอ้า ลามาลาก่อน โอ้โดนภูเขาไฟตายเลยลามะ แต่ว่าสามารถอยู่ใกล้ภูเขาไฟลูกนี้ได้นะเพราะว่าเป็นภูเขาไฟที่ ปะทุไม่ค่อยหนักนะแต่ปะทุหนักนะแต่ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ถ้าเกิดแต่ถ้ามาอยู่ใกล้เมื่อไหร่นี้จะโหดมาก เราลองลากน้องวัวมาดูไปน้องวัวกระต่ายจะตายจากภูเขาลูกนี้ น้องวัวจะต้องตายจากภูเขาลูกนี้นะไป ไป ตาย เสียงมอดหายไปแล้ว เราจะลองพาน้องวัวมาตรงนี้กันไป เอ้าโดนแมกมาบล็อกเอ้า เอ้ามา เอ้า น้องวัวตาย ข้าวทานของภูเขาไฟนี้ ขี้เถ้าของภูเขาลูกนี้โคตร โหดเลย เรียกได้ว่าแต่ว่าภูเขาไฟลูกนี้ก็มีความโหดอยู่นะก็คือ ถ้าโดนลาวาทีก็ตายนะเป็นความโหดของภูเขาลูกนี้นะ ภูเขาเพชรก็ยังไม่ถูกสร้างขึ้นมาเลย เดี๋ยวถ้าภูเขาไฟลูกนี้ปะทุใส่ภูเขาไฟเพชรนี้อาจจะเกิดอะไรขึ้นกับภูเขาไฟเพชรก็ได้ ก็คือจะมีดินมาสร้างเป็นฐานของเพชรแทน แต่ภูเขาเพชรนี้ใครเอาเพชรไปก้อนหนึ่งก็ภูเขานี้จะถล่มใส่ทันทีนะ ก็เดี้ยงได้ ก็ตายสิ โอ้ นี่มันป่าดาร์กโอ๊ก ป่าที่สวยมาก แต่ว่ามันมีความน่ากลัวอยู่ น่ากลัวยังไงเหรอ เพราะว่าเป็นป่า ดาร์กก็คือมืด โอ๊กก็คือไม้ รวมกันเป็นไม้มืด เออ ก็รู้อยู่แล้ว โอเค เป็นป่าที่น่ากลัวระดับหนึ่งนะ แต่ว่าก็แฝงไปด้วยความสวยนะ สวยงาม ป่านี้พอเข้ามาลึกปุ๊บ มันจะน่ากลัวมาก แค่รอจนกว่าภูเขาลูกนี้จะหยุดปะทุแล้วกันนะ มันปะทุหนักจัง โอเค ตอนนี้ภูเขาไฟนี้เริ่มสงบลงแล้ว รู้สึกจะเริ่มสงบลงแล้วนะ เดี๋ยวรอให้มันสงบลงนิดนึง อีกนิดนึงแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวกลับมา รู้สึกว่าภูเขาไฟลูกนี้เนี่ยจะสงบลงแล้วนะ สำหรับภูเขาไฟลูกนี้อะ แต่รูปทรงไม่เหมาะเลยกับการเป็นภูเขาไฟนะ แต่จริงๆ มันก็คือภูเขาไฟนี่แหละนะ สามารถปะทุได้เหมือนกัน แต่รูปทรงไม่เหมือนเลย แต่ว่าจริงๆ แล้วมันคือภูเขาไฟของจริงนะ มันเป็นภูเขาไฟอ็อบซิเดียน แต่ไม่มีในชีวิตจริงนะ มีแค่ไมน์คราฟนี่แหละที่ผมสร้างมา ไหนดูหน่อย เฮ้ย ดับแล้ว เฮ้ย ดับแล้ว ภูเขาไฟดับแล้ว หลังจากสงบมาสักพักก็ดับเลย โอ้โห เป็นภูเขาที่เรียกได้ว่าดับแล้วนะนี่ หลังจากที่ปะทุมา โอ้โห โคตรรุนแรง ปรากฏมาดับ มาดับอะไรตอนนี้ก็ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม